สวัสดี FC ตอนเช้าค่ะพี่น้องพอดีบ้านป้าบ่มีอินเทอร์เน็ตค่ะพี่น้องนะคะ พอดีเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายถ้าเกิดกลับมาจากโรงเรียนนะคะ พี่น้องไปทำงานไปโรงเรียนกลับมาเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันนี้ฟาดต่อพี่น้องกับพี่น้องโอ้นะคะอากาศดีค่ะนะคะ เมื่อวานนี้ออกไปข้างนอกฝนตกนิดนึงกับพี่น้องนะคะ กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวรอยเตรียมพร้อมจะไปทำงานแล้วค่ะพี่น้องนะคะ คุณครูก็ต้องทำหน้าที่ค่ะ พี่น้องนะคะ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าส้มด้วยค่ะพี่น้องกระทืบไลค์นะคะ เดี๋ยวมาฝากต่อขอบคุณ FC ที่คนFC มาใหม่เยอะแยะเลยนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาทุกด้านแล้วเข้ามาคอมเมนต์เลยค่ะเพราะป้าอ่านคอมเมนต์ทุกอันนะคะ อันไหนที่มีสาระเรื่องอะไรป้าจะมาโต้แย้งได้นะคะ อันไหนที่มีข้อมูลอะไรเอามาได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่อย่าเอ่ยชื่อบุคคลที่สามป้าพอจะรู้นะคะ ใช้ชื่อตัวย่อเอานะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปฟ้องร้องเรานะคะ ป้าไม่รับผิดชอบนะคะ เม้นได้ค่ะพี่น้องไม่มีปัญหานะคะ เราก็คือบอกว่าเออเรารู้ว่าตัวละครคืออะไร อันนั้นป้าจะได้เอามาฟาด จะได้มีหลักฐานใครมีหลักฐานอะไรเอามาได้ค่ะพี่น้องนะคะ ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็ให้ความนะคะความ เปิดหูตาเปิดสว่างให้กับ FC นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อันไหนที่มีนะคะเขียวนะคะมี โฆษณานะคะ ก็ช่วยดูอย่าข้ามนะคะ พี่น้องนะ เวลาโฆษณาก็เขาไปหาเงียวไปขี่ไปเงียวทำกาแฟแล้วก็มานั่งกินต่อมันแค่1 วินาที2 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็การกดไลค์กดแชร์เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการที่ ไม่ให้ถูกยิงช่องด้วยนะเป็นการมองเห็นนะคะ เห็นไหมหลังบ้านนะคะ พี่น้องป้าไปดู80,000 90,000กว่าคนนะคะ เกือบแสนแล้วแต่ทางหน้าจออะมันขึ้นไม่ตรงนะคะ พี่น้องอันนั่นก็คือเหมือนกับใครเขาดันช่องเราถ้าเกิดไม่เกิด ไม่มีกดไลค์กดแชร์เนี่ยฮะมันก็จะแบบว่ามันก็จะลงนะคะพี่น้องมันก็จะมีการหมุนกันยิงช่องกัน เพราะตัวนี้ยอดวิวของป้าช่องป้ามีเยอะมากที่สุด ตอนนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนไปดูมามีของป้าส้มหลัก50,000 60,000 70,000 80,000นะคะอย่างต่ำคนอื่นมีแต่หลักพันนะคะ อันนี้ก็คือขอบคุณมากๆที่ FC ที่หูตาสว่างที่รักป้าส้มนะคะ ก็ความเป็น ธรรมตรงไปตรงมา ป้าก็ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ป้าก็ไม่ได้เป็นคนที่วิเศษวิโสมาจากไหนนะคะ เอาความจริงเรามาโต้แย้งเราอันไหนที่ผิดถูก เราก็ไม่ว่ากันนะคะ เราก็ฟังกันไปเนาะเพื่อเป็นการบันเทิงก็ได้นะคะ เราไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีไล่ฟ้องคนอื่นเขาให้มีคดีความนะคะ วันนี้นะคะทุเรียนเน่านะคะศาลยกฟ้องวันนี้เดี๋ยวเรามาฟาดกันนะคะ อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ป้าส้มค่ะส้มทอล์คโชว์ตอนนี้ช่องกูรู้กูแชร์สำรองคนดูเยอะมาก เปดนะคะเปดไม่เปดก็เข้ามาดูเข้ามาเลยเลยค่ะกำลังใจนะคะ ไม่มีรายได้ช่วยกันสนับสนุนนะคะ ดันดันเวลาให้มันขึ้น ขอบคุณมากมายค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ ไปละทำงานแล้วจ้า